สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้คำคล้องจองกันกับครูเลาะกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นเรื่องลักษณะคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา อธิบายจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนก็จะบอกลักษณะพร้อมกับยกตัวอย่างของคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ บอกได้ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสไลด์ที่ครูเตรียมมาให้วันนี้นะคะ สไลด์แรกเป็นบัตรคำ มีคำนักเรียนลองดูนะคะ มันจะมีรูปอะไรคะ ไก่กับไข่นะคะ ไก่กับไข่นักเรียนลองดูนะคะว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกัน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ เออ ไก่กับไข่ใช้สระไอไม้มลายเหมือนกัน แล้วก็ใช้ไม้เอกเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบัตรคำชุดแรกนะคะ นักเรียนเห็นบัตรคำชุดแรกของครูเห็นคำว่าอะไรคะ กา อ่า บัตรคำที่สอง ขา บัตรคำที่สาม หน้านะคะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ สามคำนี้ทั้งคำว่ากา คำว่าหน้า คำว่าขาเนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกัน พอจะบอกครูได้ไหมคะ อ่า กา ขา หน้า นะคะ จะมีสระอาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ ไปต่อค่ะ บัตรคำชุดที่สอง คำว่าดู คำว่า ปู่ คำว่า หู นะคะ นักเรียนลองสังเกตสามคำนี้ ดู ปู่ หู มีอะไรที่เหมือนกัน อ่า ลองสังเกตดูนะ ทีนี้ เดี๋ยว ครู จะให้ดูบัตรภาพ นะคะ จะให้ดูบัตรภาพ นักเรียนเห็นอะไรคะ ที่ครูนำมาให้ดู มีไข่อยู่ในตะกร้าใช่ไหมคะ แล้วครู มีคำว่าอะไรให้นักเรียนด้วย มีไข่ใบโต นักเรียนสังเกตที่ครู มาร์คสีแดงไว้ให้ที่คำว่าไข่กับใบ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีอะไรเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะ มันมีสระไอเหมือนกัน ใช่ไหมคะ มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีนะคะ อ่ามาดูบัตรภาพที่สอง ฉันดูปูนา มีคำอะไรที่มันคล้องจองกันลูก ที่คล้ายกันคล้องจองกัน มีคำว่าดูกับปู ใช้สระอูเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแยกส่วนประกอบของคำของบัตรคำชุดแรกนะคะ บัตรคำชุดแรกก็จะมีคำว่า กา ขา หน้า นะคะ เดี๋ยวเรามาแยกทีละ คำกันเลยนะคะ คำแรกคำว่ากา พยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นก็คือ กอไก่ สระล่ะ สระเป็นสระอานะคะ ตัวสะกดมีไหม ไม่มี วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ขา พยัญชนะต้นคือขอไข่ สระคือสระอานะคะ คำว่าหน้า พยัญชนะต้นคือหอหีบกับนอหนู สระอา แต่คำนี้จะมีอะไรเข้ามาลูก มี วรรณยุกต์ เข้ามานะคะ สามคำนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ที่ครูถามไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้ ที่มีเหมือนกันก็คือสระเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ คำทั้งสามคำเหล่านี้นะคะ มัน เลยคล้องจองกัน เพราะว่ามันมีสระออกเสียงเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดู ชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองนะคะ คำว่าดู ปู่ แล้วก็คำว่าหูนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกส่วนประกอบคำแรกคำว่าดูกันก่อน คำแรกพยัญชนะต้นคำว่าดูคือดอเด็ก สระล่ะ สระก็คือสระอูนะคะ ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ก็ไม่มีนะคะ ต่อไปคำว่าปู่ พยัญชนะต้นคืออะไรคะ ปอปลา สระ สระอู วรรณยุกต์คือไม้เอก ตัวสะกดมีไหมคะ ไม่มีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคำว่าหูนะคะ พยัญชนะต้นคือหอหีบ สระคือสระอูนะคะ สามคำนี้นะคะ จึงคล้องจองกันเพราะ มีอะไรเหมือนกันคะ มีสระเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูมี ตัวอย่างบัตรคำนะคะ มีคำว่าดูกับคำว่าปลา คำว่าปี เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนช่วยกันยกตัวอย่างนะคะ จากสามคำนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันยกตัวอย่างนะคะ พอได้ไหมคะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดู บัตรคำที่ครูกำหนด ให้นะคะ ครูทำบัตรคำมาให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมจากบัตรคำที่ครูนำมาให้นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนำ บัตรคำที่ครูกำหนดให้ให้นักเรียนมาจับคู่ดูนะคะว่าคำไหนเป็นคำที่คล้องจองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ ทีนี้ เรามาสรุปคำคล้องจอง ที่ไม่มีตัวสะกดกันนะคะ ลักษณะของคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะเป็นคำที่มีเสียงสระสัมผัสกันนะคะ สระเหมือนกันแล้วก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ลักษณะของคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำกิจกรรมกันเลยนะคะ